สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ก้าวไปกับเมี่ยวนะคะ และวันนี้นะคะเราก็พามาทานของอร่อยอีกแล้ว ใครที่เป็นแฟนรายการเชฟทั้งหลายนะคะ เหมือนเมี่ยวนะ ต้องไม่มีใครที่ไม่รู้จัก Chef Tien แน่นอน เพราะว่า Chef Tien เนี่ยก็เป็นสายแข่งนะคะ เป็นเชฟสายแข่งที่มีแข่งในรายการ Top Chef Thailand แล้วก็แข่งทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็เออล่าสุดเนี่ยก็แข่งอยู่ใน Master Chef Professional ที่เป็น Finalist ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ย Chef Tien เนี่ยก็นอกจากร้านอาหารที่มีอยู่มากมายนะคะ ทั้งร้านข้าวขาหมูร้านก๋วยจั๊บหรือว่าร้านทวิสนะคะ Chef Tien ก็เพิ่งเปิดร้านใหม่ค่ะ ชื่อร้านคิมหมูย่างเตาถ่านค่ะทุกคนและวันนี้นะคะ เราก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราพาทุกคนมาชิมร้านคิมหมูย่างเตาถ่านกันค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะ ก็อยู่แถวแถวพุทธมณฑลนะคะทุกคนเป็นร้านที่จัดแบบ ง่ายๆ ทานง่าย ๆ มีอาหารให้เลือกไม่หลากหลาย แต่เขาก็ว่ากันว่าอร่อยสมมง Chef Tien แน่นอนนะคะ มีข้าว มีก๋วยเตี๋ยว มีของทานเล่นนิดหน่อยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่า ร้านเนี้ยจะมีอะไรให้เราทานบ้างแล้วมันอร่อยสมมง Chef Tien จริงไหมนะ ข้าวผัดทำไมมันน่ากินอย่างเงี้ยทุกคน มันเหมือนแบบ ข้าวผัดที่ถูกต้อง ข้าวผัดที่ใช่ ข้าวผัดแบบ โซเมดขอชิมหน่อยขอแอบชิมข้าวก่อนนะ อืมหอมมากเลยอะทุกคน เหมือนแบบ ข้าวผัดสไตล์จีนๆกลิ่นหอมไม่ไหม้นิดนึง อืมอร่อยใช้ได้ คือมันร่วนกำลังดีนะ แล้วก็เนื้อหมูที่มาเนี่ยก็คือนุ่มมาก ดีจริงๆเลย อันเนี้ย ทานกับหมูนะ อันนี้เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาที่มีกระเทียมและหอมแดง พริกน้ำปลาที่ถูกต้อง ข้าวผัด หมูย่าง เนื้อหมูนุ่มแล้วก็หอมเตาถ่านจริงๆนะ หมูย่างเตาถ่านจริงๆด้วยอร่อยมากๆ อันนี้นะคะก็คือบะหมี่หมูย่างนะคะทุกคนดูเส้นดิ เส้นมันดีมากเลยนะเนี่ยเส้นมันเหมือนแบบเป็นเส้นที่ถูกต้องอะ ลองดูนะ เราจะลองทาน บะหมี่หมูย่าง เส้นมันหอมมากเส้นมันหอมมาก นี่แล้วเราก็กินกับหมูย่างเนาะ คือบะหมี่ฮ่องกงอ่ะอร่อยมากทุกคนเส้นคือดีหมูก็ดี และอันนี้คือคอหมูย่างนะทุกคน คอหมูย่าง เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว อืม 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 หอมมากเหมือนหมูย่างเตาถ่านคือมัน feel แบบ คอหมูย่างเมืองไทย mix mix กับหมูย่างฮ่องกงหมูย่างหมูแดงอะไรประมาณเนี้ย ดีควรโดนควรลองมากอร่อยมากและอีกอันหนึ่งที่เด็ดไม่แพ้กันนะคะทุกคน โอ้ อันนี้นะคะทุกคนจ้อปูค่ะทุกคนจ้อปูนี่นะเขาบอกว่า เป็นแบบของครัวกลางของ Chef Tien นะคะทุกคนจ้อปูอันนี้ น่าทานมาก อืมจ้อปูที่ถูกต้อง นี่ดูหอยจ้อปูค่ะทุกคนหมูจ้อปูนี่นะตอนแรกเราก็ลังเลว่าเราจะสั่งดีไหมนะเขาเอามาจากที่อื่นหรือเปล่าแต่เมลถามเขาเขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะจากครัวกลาง Chef Tien เลยนะคะเห็นแม้กระทั่งว่าจานรองเข่งเนี่ยก็ยังมาจากร้านทวิสตูดีทุกคนสามลูกสองร้อยไม่เกินจริงข้างในเนื้อปูเด้งๆออกมาขนาดนี้ระวังนะทุกคนเข้าใกล้มากระวังปูหนีบไหนฉันขอชิมหน่อยฉันต้องค่อยๆกินเดี๋ยวกลัวฉันไม่ได้กินเพราะว่ามันดูอร่อยมาก อุ้ยอุ้ยปูหล่นปูหล่นปูทะลัก อืม จอปูที่ละมุนจอปูที่ ปูแบบเป็นกรรเชียงปูเนื้อมันไม่เละอ่ะเนื้อมันยังเป็นเนื้อปูคุณจะได้ texture ปูในปากคือดีมากทุกคนดู อืม จอปูที่ถูกต้องบอกเลยอาจจะมีอีกสามลูกเพราะว่าอันนี้พี่ก้าวโดนเมียวแย่งกินหมดแล้วจ้าอันนี้โอ้โหพี่ก้าวดูพี่ก้าวดูดูเนื้อปูดูเนื้อปู ขออีกคำนึงแล้วกันนะเราจะรีวิวไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแข่งนี้ ต้องสั่งนะใครมาอร่อยจริง
บะหมี่แห้งที่นี่นะครับเป็นบะหมี่ไข่เลยนะครับตอนที่ผมทานเข้าไปเนี่ยมันมีกลิ่นไข่แท้ๆนะฮะมาคู่กับนี่ ไข่แบบเกือบๆเป็นยางมะตูมนะครับเขาก็ให้มาแบบทั้งลูกเลยนะครับ ก็จะมาแบบผ่าเสี้ยวมาให้เรียบร้อย พร้อมกับหมูย่างนี่ชิ้นโตๆหอมๆนะเมื่อกี้ไปแอบถ่ายในครัวมานะฮะเขาย่างกับเตาถ่านจริงๆนะฮะตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นหมูปิ้งแต่ไม่ใช่นะมันเป็นหมูย่างเตาถ่านแต่คล้ายๆหมูปิ้งนะครับ อืมกลิ่นมันหอมหอมเครื่องเทศมากแล้วก็หอมกลิ่นควันนะครับ อืม
สั่งข้าวผัดไปอย่างเดียวไม่พอครับทุกคนฉันต้องสั่งบะหมี่ซ้ำนะคะเพราะว่าแย่งพี่ก้าวกินแล้วมันดีมาก จะบอกว่าบะหมี่หมูย่างที่นี่นะเส้นมันคือเส้นมันคือใช่ แล้วประเด็นคือเขาไม่มีขายแบบน้ำนะ ถ้าเป็นบะหมี่หมูย่างอ่ะแบบบะหมี่หมูย่างจริงจังอ่ะเขาจะขายเป็นแบบบะหมี่แห้งใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำเขาจะเป็นทรงแบบก๋วยเตี๋ยวหมูมีหมูสดมีลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นบะหมี่หมูย่างแบบนี้นะคะทุกคนเป็นของแท้นะ จะมีแค่แบบแห้งเท่านั้นจ้า ร้านชื่อคิมหมูย่างเตาถ่าน เราก็ต้องกินข้าวหมูย่างเตาถ่านนะคะทุกคนที่นี่นะคะ ข้าวหมูย่างเตาถ่านเนี่ยก็จะเสิร์ฟมา มีให้เลือกสามแบบนะสันคอ สันนอก หรือว่าเป็นคอหมูนะคะ ทุกคนวันนี้เราสั่งคอหมูที่เป็นแยกมาแล้ว เราก็เลยสั่งข้าวแบบสันนอกดูบ้างนะคะ ทุกคนหน้าตามาน่าทานมากๆเลย นี่อยากจะบอกว่าข้าวเขาเนี่ยนะเรียงเม็ดมากๆเลยนะ แล้วก็ให้เนื้อหมูมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ส่วนไข่ดาวก็เหมือนแบบหน้าตาดูพรีเมียมแบบไข่ดาวโรงแรมห้าดาวมากๆนะคะ ทุกคนเสิร์ฟมาพร้อมกับผักดองแล้วก็มีเอ่อเบบี้ฮ่องเต้มาด้วยนะคะ ทุกคน ข้าวเหมือนจะเป็นข้าวหอมมะลิที่แบบหุงมากำลังดีเลยอ่ะทุกคนแบบว่าเนื้อเรียงเม็ดสวยแล้วก็มากับน้ำจิ้มแจ่วที่หน้าตาดูละมุนละม่อมนะเราลองทานด้วยกันนะคะทุกคนนี่น้ำจิ้มแจ่วละมุนละม่อม แล้วก็ด้วยความเป็นหมูย่างเตาถ่านเหมือนจะฮ่องกงจึงมีผักดงผักดองอะไรมาแต่จิ้มแจ่วนะเออไหนเราลองชิมดูสิเด็ดดวงหรือเปล่าอืมอืมดี หอม ข้าวดี texture ดี น้ำจิ้มดี ควรโดน เด็ดอีกอย่างเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เมียรู้สึกว่ามันดีคือนอกจากเราจะมีไข่ดาวที่ดีแล้วเขายังมีซอสแม็กกี้ให้ด้วยค่ะทุกคน คือบางทีการมีไข่ดาวแล้วไม่มีซอสแม็กกี้มันก็ไม่ฟินเนาะแต่พอมากับแม็กกี้ก็คือแบบ complete look มากค่ะทุกคน กะจะมาสั่งจานเดียวสรุปสั่งทุกอย่างในเมนู <laughs> สมคุณค่าแก่การรีวิวให้ทุกคนดูมากดังนั้นแล้วทุกคนกรุณากดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพราะเราทุ่มเทกินทุกอย่างเพื่อทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามก้าวไปกับเมี่ยวด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ารอบหน้าเราจะพาไปกินของอร่อยที่ไหนอีกสำหรับคิมหมูย่างเตาถ่านบอกเลยว่า ควรโดนควรโดนควรโดน